สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเรากลุ่ม tiwlip นะคะ วันนี้จะมาเรียนรู้เรื่องการทำทองเหลืองที่ ศูนย์อนุรักษ์หัตถกรรมทองเหลืองบ้านปะอาวนะคะตำบลปะอาวอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ
ค่ะก่อนอื่นนะคะ เราจะพาไปดูขั้นตอนและวิธีการทำนะคะ ตามมาเลยค่ะ
ตามไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ศึกษาขั้นตอนก่อนจ้ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
พี่อะไรคะ
ค่ะ
ศึกษาวิธีก่อนไหม
ค่ะวิธีการเลยค่ะ
วิธีตัวนี้ก่อนใช่ไหม
เอ๊ะศึกษาขั้นตอนก่อน ก็นี่ขั้นตอนที่หนึ่ง
ค่ะ
เราก็ต้องไปตำดิน ขี้วัวขี้วัว
เป็นขี้วัวสดๆเลยใช่ไหมคะ
ส่วนผสมก็ประมาณสองส่วนสาม
ค่ะอันนี้เป็นการผสมขี้วัวกับดินนะคะ ที่เราจะมาปั้น
กับดินโคลน
ก็แล้วแต่ที่เราถนัดอันนี้ดินที่เราจะมาผสม
แต่ผมเห็นหนาคน
เพื่อ
ไม่ให้ติดไม้
ที่เราจะได้ตามได้
ค่ะเมื่อเราได้ขึ้นรูปตามที่ดูมาเมื่อกี้นะคะ เราก็จะเอาไปตากแดดให้แห้งใช้เวลาประมาณหนึ่งอาทิตย์นะคะ ถึงจะได้ออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ
แล้วที่เราจะมาใส่ลายบ้านเขาเลยเป็นเป็นเป็นเซียน
เซียน
เซียนมันเป็นเป็นลาย
ค่ะอันนี้เขาเรียกเป็นการขึ้นรูปใช่ไหมคะ และนี่นี่ก็คือ โมเดลกระดิ่งนะคะที่ได้จากการเจียเมื่อกี้นี่คือเครื่องเจียโบราณนะคะ เราจะเห็นว่าสมัยใหม่ถ้าเป็นที่อื่นเขาก็จะมีเครื่องเจียแต่ที่นี่ยังใช้ดั้งเดิมค่ะ ขั้นตอนต่อไปหลังจากเจียเสร็จนะคะ ก็จะเป็นขั้นตอนเคียนเส้นผึ้งค่ะ
นี่ก็คือ
แล้วนี่ก็คือเส้นเส้นเส้นขี้ผึ้งที่เราจะเอามาเคียนค่ะ ก่อนอื่นเราต้องเอานี่มา
โดนไฟ
ลนไฟก่อนนะคะ
บ่แม่น
เอา
เพิ่นมาบอกจังซั่น
ทำไมแม่
เพิ่นว่า
บ่
เพิ่นว่าเอามาไอ้
ได้ไหมคะลนไฟ
เขาก็เอามาแค่ล้นๆให้มันเป็น
อ๋อ
แค่นี้คือ เพื่อ
เพื่อให้มันถอดบล็อกออกง่าย
จะให้เส้นขี้ผึ้งเนี่ย ติด
เอามาโดนความร้อนเนี่ยบอกว่า
ให้มันเหนียวให้มันเหนียว เหนียวเพื่อจะให้มันติด
ค่ะ
ตรงที่เราจะทำ
บล็อกที่เราเอามาคือ อันนี้หรืออันนี้ ที่เราจะเอามาทำทองเหลือง
ตัวนี้ตัวนี้
ก็ทองเหลืองจะมาแทนตัวนี้
เทียน
เดี๋ยวค่อยเป็นค่อยไปค่อยไป
ยังงงๆอยู่ แล้วไปชุบทองเหลือง อันนี้ดินนี่คือเอามาทำเป็นบล็อกเฉยๆใช่ไหมคะ
ใช่
หรือว่าจะเอานี่
ตัวนี้คือเป็นแม่พิมพ์
อ๋อ ทำไมเราต้องทำเยอะด้วยล่ะคะทำไมเราไม่เอาพิมพ์นี้พิมพ์เดียวแล้วทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วเปลี่ยนเป็นขนาด
ก็มันไม่ได้ไง
ตีมันต่อเอาถีบ เวลาเราเอาออก
ก็เพราะว่า
เสร็จแล้วก็ต้องเอาทิ้ง
แล้วก็ลอกแม่นบ่
ก็เพราะว่า
เอาออกเลยนะคะ ตรงนี้
ตัวนี้ ตัวที่เรามาพัน
ค่ะ
แบบนี้ ทองเหลือง จะมาแทนตัวนี้
ค่ะเมื่อพันเทียนเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาบีบให้เป็นเนื้อเดียวกันแล้วต่อไปแล้วก็จะมาทำการ
เสียบเสียบ
เปลี่ยนเพื่อขึ้นรูปอีกทีหนึ่งค่ะ
This is this one. ถ้าเกิดจะเป็นตัวเลย
ว่าได้ที่เขาคืออาย
เป็นไงเจ๊ มันสีบไดเลย เร็วนะ
นี่ที่เป็นขึ้นลายนะคะเขาเรียกลายกลิ้งค่ะที่ทำไปเมื่อกี้ อันนี้ลายอะไรคะ
อันนี้เรายิงหมากไว้
ต่อไปติชนวนใช่ไหม
ลายยิงปากหวาย
ยิงหมากไว้ยิงลูกไว้ไอ้ลูกไว้ที่เรากินน่ะ
มาก อ่า
หมักหวาย
อันนี้เป็น ลายยิงหมากหวายนะคะ
เอออิงอิงลายคล้ายๆเอาเอาเอาลูกไว้มาอ้างเป็นลูกไว้อ่ะ
อ๋อยิง
อ่าอิง
อ๋อยิง
อิง
เออยิงได้ยินเป็นยิง
อ่ะเดี๋ยว ช่วยอย่างไรล่ะคุณ
ของหนูอยากได้เป็นคนเดียวในโลกเลย
เขาเรียกว่าลูเททอง ลูเทน้ำทอง
ชนวนนี่คือเททอง
เออคือสำหรับเทน้ำทอง
ค่ะในขั้นตอนนี้นะคะ เราติดชนวนเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอาไปอบเพชรค่ะ อบดินเพชรค่ะ อ๋อค่ะ
ตรงนี้คือรักษาลายอย่างเดียวตัวนี้ รักษาลายที่เราเขียนไว้ที่เราปรุงไว้
มาอยู่นะ ซี บี แอล ได้เจ้า อยู่ไหนเนี่ย อยู่ไหน
คือจะมาตามแผนที่ ถ้าบ่แผนที่เราก็สิงงเนาะ
น่าจะ น้องก็กำลังเออทีมงานจะมีทำงานหน่อยแล้วไง เออ เสียงหนูถูกเลยถูกเลย โอเค
เป็นภาษาเขมรเว้ย
นี่นะคะก็เป็นที่เราเอาไปอบดินเพชรเมื่อกี้นะคะ ก็คือเสร็จแล้วค่ะ
ต่อไป
ต่อไปจะเป็นขั้นตอน
อุ่นแบบในเตาเผา
อุ่นแบบในเตาเผานะคะ เอาไปอุ่นค่ะ
เราจะไปอบ
เอาไปอุ่น ตามมา
โอเค ไปไปอุ่นกันใช่ ยังไงแบบโอ้ย
แห้งแล้วก็มาอบ อบดิน
เอาเลยเอาเลย
แกบ
หลังจากที่อบเสร็จแล้วนะคะ พี่เขาก็จะเอามา
อบดินแกบ
อบดิน อบดินแกบค่ะ
อบดินอบดินนี่จอมปลวกผสมแกบ
จอมปลวก
จอมปลวกผสมแกบ
ไว้ตัวเพื่อรักษาน้ำทอง
เอาไปตากแดด
ตากแดดไม่ได้ตัวนั้นโอบลักษณะนี้ไว้
มาคุยเรียนอย่างไร
นี่เขาจะเราจะเลี้ยงนวลวันนี้ไว้ยังไงล่ะที่มันที่ว่าเป็นสีเป็นสี
อ๋อ
ค่ะค่ะ
นี่
ค่ะ
จะเลี้ยงชนวนไว้เออเนี่ย
นอนมา
เดี๋ยวชนวนไว้
แล้วก็ตากแดดแห้งประมาณลูกขนาดนี้ประมาณอยู่สองวันสามวันแห้ง
อ๋อ
ตอนนี้เราอบเสร็จเราสามารถตากแดดได้
ค่ะ
อ่าตอนนี้
ต่อไปขั้นตอน
ตากแดดให้แห้ง
นี่พอมันแห้งแล้ว แล้วเรามาเราก็มาแคะแคะให้มันเป็นชนวน
อ๋อ
อ่าเป็นชนวนแล้วก็ไปต้มไปไปอุ่น อุ่นหรือเผาเผาหุ่นเพื่อไล่ขี้ผึ้งออกให้หมด
อืม
การเผาหุ่นต้องใช้อุณหภูมิสูงประมาณเจ็ดร้อยองศาถึงแปดร้อยองศา
นี่ก็นี่ก็
เขียนให้หน่อยว่าเจ็ดร้อย
อันเนี้ย
ก็ต้องตั้งหุ่นตั้งหุ่นด้วยคว่ำปากหุ่นลงที่เราทำอย่างเงี้ย
พอระบายอากาศ
ตั้งปากลงอย่างเงี้ย
ระบายควันค่ะ
เพื่อให้
นี่ก็คือ
ไปขายเผาถ่าน
เตาที่เราจะนำไปอบนะคะ
เตา
ในมันมี
เตาที่เราจะเผาตัวนี้ เผาไล่ขี้ผึ้งออกตัวนี้
อ๋อเผาแบบ
เออเราเผาครั้งหนึ่งก็ใช้ผมเยอะลูกประมาณ
โอ้ยค่ะ
ร้อยสองร้อยครั้งหนึ่งเราถึงเผาได้
สองร้อยชิ้น
สองร้อยชิ้น ประมาณนี้ของใหญ่แล้วก็แล้วแต่มันจะเต็มเตา
เผากี่วันคะ
เผาลูกเดียวเราก็ใช้อุณหภูมิเท่ากันใช้ฟืนเท่ากัน
เผากี่วันคะ
ถ้าของใหญ่อย่างนี้คันก็ใช้วันครึ่งถ้าพวกนี้ก็ใช้ประมาณสามชั่วโมงสองชั่วโมงของเล็ก พอเราเผาตัวนี้จะได้อุณหภูมิถ้ารู้แบบได้อุณหภูมินี่มันจะออกเป็นสีแดง สีแดงมาละกอสุกอ่ะจะไม่แดงจะแดงออกเป็นใสๆที่เรามองสามารถมองทะลุกันได้อย่างลูกนี้อยู่ข้างหลังอ่ะสามารถมองตรงนี้ผ่านไป สามารถมองไปผ่านกันได้เลย
อืม
ใส่
ตอนที่ยังร้อนใช่ไหมคะเหมือนไฟเออ
เออ แล้วร้อนเออมันร้อน
แดงแดงขึ้นแล้วก็
แดง
อ่าต้องมันเป็นสีมะม่วงสุกเอ้ยสีสีมะละกอสุก
เนี่ย
อ๋อค่ะ
แล้วคีบออกมามันร้อนแล้วคีบออกมาตั้งตรงนี้ ตั้งเรียงไว้
เอามาตี
เรียงไว้อ่าแล้วก็เราอันนี้ อันนี้คือเบ้าต้มน้ำทองตัวนี้เตาเตาหลอมน้ำทองนะ สมมติ นี่ ต้มเสร็จน้ำทองมันจะได้น้ำทองละลายเป็นน้ำ
ค่ะ
ทองเป็นก้อนเราเนี่ยแข็งๆมาแล้วต้มเป็นละลายเป็นน้ำ
วันนี้ไม่ได้ต้มใช่ไหมคะ
ไม่ได้ต้มประมาณวัน
อ๋อ
สองสองวัน
อีกสองวันใช่ไหมคะถึงจะต้ม
สองวันที่มันได้
อ๋อคือ
คล้ายๆกับรอทอง
เราต้องแบบ
แล้วก็เอามา
ได้เยอะๆค่อยต้มทำทีเดียวมันจะได้คุ้มใช่
อ่าได้เยอะ อ่า
แล้วพอเอาทองมาแล้วเท
ไหมคะ
อ่าแล้ว
ราดเลยเหรอคะ
อ่าแล้วก็เตะ ทองมันได้ที่อุณหภูมิทองตัวนี้หลอมหนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบองศา
หนึ่งพัน
เอาไงรวมตัวนี้ห้ามขาดไฟดับต้องใช้ตรงนั้น
อ๋อเอาอันนี้คือที่ลมเหรอคะค่ะ
อ่ะ ก็บอก ทำไมออกกำลังกายด้วย
อ่า
แตกสิพอน้ำทองแล้วแต่เราก็จะใช้ทองตัวนี้ตัก แล้วมารินใส่ทีละเบ้าการรินน้ำทองแล้วรินใส่ทีละเบ้ามันเขาจะไปทำเป็นปากดินอยู่เนี่ย รินทีละเบ้าเรียงกันเขาจะคีบจะคีบก็คีบมา
เอามันคือ มันจะลงได้ยังไงคะ
เทให้มันไหล
เอ้าตัวนี้ถ้าเราเผาออกอ่าเผาออกเสร็จมัน
มันจะโบ๊ไง
อ๋อ
จะเป็นโพรงง่ายละลายที่ละลายออกหมด
อ๋อ ที่ละลายออกอ่า
อ่ามันจะเป็นมันจะเป็นอยู่สองชั้นชั้นหนึ่งชั้นที่เรากลึงหัวครั้งแรกที่ว่าขั้นตอนแรกที่เรากลึงหุ่น
ค่ะ
แล้วชั้นแล้วที่เพิ่งละลายออกปุ๊บมันจะมีดินละเอียดที่ว่าเนี่ย
เราแล้วเอา เอาทองลงแล้วมันก็จะมาดูดลายที่อยู่ข้าง
มันก็จะไปตามซอกตามมุมมันหมดอ่ะ
ๆอ่าแล้วเราก็ค่อย
มันมันจะไม่ได้ดูดมันเทลงไปเท่าไหร่มันเต็มเท่านั้นอ่ะในช่องว่างของมัน
ค่ะ เราก็จะมาเคาะออกดินอบลายออก
เออทีนี้ประมาณ เออหกประมาณห้านาทีของขนาดขนาดนี้ก็สามารถกระเทาะได้
ค่ะ
ทุบออกให้หมดแล้วกลางแล้วก็เย็นก็ข้างในก็คดเอแค่ดินออกข้างใน
ค่ะ
แต่จะไงแล้วมันไหล
แค่นี้จบ
โอเคค่ะ
มันถือไฟ
อ่าดูดูไฟละลายออกที่พึ่ง
อืม
แต่จบแล้วแต่จบแล้วแต่จบแล้ว
แล้วก็ก็ตัดแต่งชนวนที่เราข้อแล้วก็ไปเข้าเครื่องขัดเงาเครื่องกลึง
ค่ะแต่วันนี้ไม่ได้ขัดเงาใช่ไหมคะ
วันนี้ไม่ได้ขัด
ก็เลยพลาด
ก็คือขัดเงาแล้วก็
อีกสองวันใช่ไหมคะ
นำไปขายได้เหรอคะ
อีกสองวันหรือสามวัน
โอ้ยเห็นจังไหน
ทิ้งเบิร์ด
เลยที่แล้วรถ
นี่ไงที่เรา เอเขาเสียงเขาลักษณะนี้ไง ยังไง ยังไงเผาเสร็จ
อ๋อ ก็คล้ายเหมือนที่กัน อันนี้คือเป็นตัวที่เผาเสร็จแล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้เรามาเรามาไม่ทันวันที่พี่เขาเผาก็เลยได้เป็นตัวอย่าง มีตัวอย่างไว้ดู อันนี้มีทองอยู่แล้วใช่ไหมคะ
อันนั้นยังไม่มีทอง
อ๋อ ยังไม่
ค่ะ ตัวนี้นะคะก็คือตัวที่เราทำเสร็จแล้วทุกอย่างก็คือทั้งลายทั้งอะไรที่ทำเสร็จแล้วนะคะ ซูมเลยค่ะ มีหลายแบบด้วยกันนะคะ แบบเล็ก แบบเล็กแบบกลางแล้วก็แบบใหญ่
ได้ได้สุดอะ
ก็คือขั้นตอนสุดท้ายแล้วค่ะนำออกไปจำหน่ายได้ได้นะคะ แล้วก็ ก็คือ พี่ก็บอกว่าถ้าเอาไปขัดนี่มันจะแบบ มี มีเงากว่านี้อะค่ะ เอาไปขัดอีกทีนึง แล้วก็นำออกจำหน่ายได้เลยค่ะ
ค่ะ และนี่คือผลิตภัณฑ์ที่ได้จากทองเหลืองต่างๆนานานะคะ
ค่ะมีแล้วก็มีหลายชนิดด้วยกันนะคะ ที่พวกเรา นำมา
เป็นตัวอย่าง
ค่ะ เป็นตัวอย่างให้ดู ที่จริงแล้วก็มีเยอะแยะมากมายเลยค่ะ
อันนี้เขาเรียกอะไรเชี่ยนหมา อันนี้ก็จะเป็นโถใส่ข้าวนะคะ
ราคา
มาดูราคากันก่อนนะคะ ว่าประมาณเท่าไหร่
อยู่ที่
แพงมาก สี่พันห้าร้อย บาท
ค่ะวันนี้พวกเราก็ขอขอบคุณพี่น็อตกับพี่ชายนะคะ ที่ได้มาให้ความรู้เรื่องเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ทองเหลืองที่บ้านปะอาวในวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ